สวัสดีครับนะครับ ผมจ่าออโต้นะครับ วันนี้นะครับเป็นการประกาศผลสอบนักเรียนนายสิบรุ่นที่ 29/68 นะครับ สรุปแล้วครับผลออกเรียบร้อยนะครับทางกองร้อยของผมนะครับ กองร้อยสนับสนุนการรบครับกองพันทหารราบที่2ศูนย์การทหารราบนะครับ ก็ติดมา1คนนะครับ น้องเบนซ์นะครับ เอามาเบนซ์มา รายงานตัว
กับผมพลทหารสุนิธิจักรีพัฒน์ครับ
เฮ้ยมันต้องเปลี่ยนชื่อแล้ว
ว่าที่นักเรียนนายสิบครับ
นะครับ ดีใจไหม ดีใจนะ ก็ตั้งใจนะครับ ต่อไปก็คงจะ หาเอกสารแล้วก็คนค้ำนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปโรงเรียน รายงานตัววันไหน
วันที่2พฤษภาครับ
น้องเบนซ์ก็คือ ความหวังของหมู่บ้านเลยนะครับ รายงานตัวเรียนนี่ เห็นว่าที่บ้านจะเหมารถบัสนะครับ ไปส่งนะครับเขาก็คงจะจุดประทัดไล่แล้ว ก็ใครที่สอบได้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ส่วนใครไม่ได้นะครับ ก็เตรียมตัวใหม่เอาใหม่นะครับเบนซ์มีเคล็ดลับยังไงในการให้สอบติดนะครับ
เคล็ดลับเหรอครับ ตั้งใจติวครับตั้งใจอ่านหนังสือครับ
ตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจติว
ครับ
แล้วที่เบนซ์ไปติวนี่ได้อะไรมั่ง
ได้ความรู้ครับ
ได้ความรู้นะแล้วไอ้ที่ไปนั่งหลับไม่นับใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับไปแล้วสวัสดีครับ
ครับ